ถาม
ถามเลยนี่ให้ดูนี่
ว่า ให้ดูนี่
ตั้งแต่พี่โอแล้วนะ
เฮ้ย โอ้โหคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่ใน
พี่เวจัดเอง
เดี๋ยวพี่โอ
ชีวิตเลยอ่ะ
พี่เวจัดเอง
เดี๋ยวหนูไปดูด้วยอ่ะหนูเป็นนี่หนูเป็น
ไม่
FC ทุกคนเลย
ไม่
ไม่
จะไปไหม
เนี่ย
ไปสิให้เก้าอี้
จะไปไหม จ้าง
VIP เหรอ
มากกว่า VIP อีกจ้างอ่ะ
กูไปค่ะไม่ต้อง
จ้างจ้างจ้าง
จะอยู่ใกล้ใครพี่กระแต
อ่ะ จะอยู่ใกล้พี่แบงค์ไหม
พี่แบงค์แคทหรือ
ทำมันนี้มาด้วยเหรอทำติ๊กเกอร์มาด้วย
ลืม
หรือจะไทเทเนียมอ่ะ
หรือไทเทเนียมเอาอยู่ใกล้ใคร
เลยตรงกลาง
ไปเสิร์ฟน้ำเหรอ
ไม่ไปลองเพลงแล้วพี่ให้ไปลองเพลง
ไปร้องเพลง
พี่เวบอกว่าไลฟ์ทุกคืนอ่ะเว้นสักคืนไปเล่นในพีเวทีได้ไหม
ไปร้อง อ่าได้ไหม
ให้ดูว่า line up เนี่ยนะเห็นไหมวันที่20ธันวาเนี่ยมันยังน้อยอยู่
ใช่
มันพอดีมาก
เดี๋ยวหนูอยู่ใกล้ใครดีคะอ่ะพี่โอ๊ตนี่ไม่เอาค่ะไม่อยากอยู่ใกล้
อ่ะ
จะอยู่ตรงไหน
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวนะคะมีแต่หล่อๆเนาะ
เอาใคร
โอ้ผู้หญิงก็ไม่
พี่เวบอกชื่อหน่อยมีใครบ้าง
มี Modern Dog Titanium Just Sutter Pixie
อ๋อ
บัน Paper Plane Casanova แล้วก็เจนนี่
อย่า เจนี่
ได้หมดถ้าสดชื่
ครับอันนั้นวันแรกนะครับนั้นวันแรกนะครับ
น
แล้วหนูจะไปร้องเพลงอะไรอ่ะ
20 ธันวาคมเริ่มวันแรกเลยวันนี้
รักจริงก็ให้เมย์มาขอมีรัก โหมียิ่ง
มันคือ Land of Music มันคือเทศกาลดนตรีหลากหลายครับ
โอ้ ยขอบคุณค่ะหนูจะ
มีป๊อปร็อกฮิปฮอป
ใช่
ลูกทุ่ง
คอนเสิร์ตใหญ่
ลูกทุ่ง
มีครบหมดนะคะ
อะ วงเล่นคอนเสิร์ตมาไม่เคยได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้
อันนี้
ครับ
มานะมาจริงนะนี่ใคร cap ไว้หรือยัง
วันไหนอะ
ค่าตัวเท่าไหร่
อะ
ค่าตัวเท่าไหร่
วันที่20 ธันวาว่างไหม
แล้วแต่พี่จะให้เลยว่างค่ะว่างหนูไม่มีงานเลยเคลียร์ทิ้งไปเลยงาน
ว่างแล้วนะ
เจนดีใจมากนี่คือผมรู้เลยว่า
นั้นนะ หนูไม่มีงาน
พูดจริงวะเนี่ย
เจนดีใจมากเจน
ใช่
ติดเลยเอาติด
อยากร้องเพลงมาก
อ่าเตะ
โอ้
แล้วนะ
เตะเตะเตะ
ย
ติดอ่ะปรบมือหน่อย
เตะเตะ
อุ้ยหนูไม่เข้ากลุ่มคนจะดราม่าไหมอะ
ไอ้เอานี่เอาใครนี่ปีกระแตอยู่ตรงนี้มิลลี
อืม อ่า มิลลี
เจฟซัตเตอร์นนทนนท์
โอ้หนูไปได้ไหมอ่ะ
โอ๊ตป๊อป
โอ๊ตป๊อปไม่เอาใช่ไหมไม่อยู่ใกล้
ทุกคน
มีปัน
มีปันมีเปเปอร์เพนมี
มีเพเปอร์เพลน
ฉันไปได้ไหมอ่ะ
บอดี้สแลมลงคิวหรือยังคะ
ไปได้แหละ
ไปไหม
ไปค่ะไป
เคลียร์หมดเลยนะอ่ะน้อง
เอาหนูใกล้พี่ตูน
เอาแปะเองแปะเอง
มีไหม
อยู่แก่พี่ตูนเนาะพี่ตูนอยู่ไหน
อีกตัวหนึ่งนี่
พี่ตูนอยู่
อยู่นี่
จะเล่นตายพี่เวเล่นตายเราจุดเนาะเอาปิดหน้าพี่แบงค์งงแคลดไปก่อน
เอ้ย
Land of Music ของเรานะคะมีเจนนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ธันวา
20 ธันวาอากาศหนาวหนาว
20 ธันวา
ทอดกฐิน Land of Music
ไม่ใช่
งานอะไรนะพี่
คอนเสิ
คอนเสิร์ตที่ไหน
ร์ต
คอนเสิร์ต
คะจัดที่ไหน
ที่ราชบุรีครับ
สวนผึ้งราชบุรีอากาศเย็นนะอย่าแต่งตัวโป๊มาก
ไม่หนูจะใส่แบบว่าโยโย่ไปเลยอ่ะ
เล่นเต็มนะ45 นาทีชั่วโมงหนึ่งเอาเท่าไหร่
โอ้รักจริงไอ้เมย์มันคอรักต้องรอยพอมายิ่งเลยอ่ะ
อยากให้พี่เวย์ขึ้นไป featuring ด้วยได้ไหม
ใครนะ
ให้พี่เวย์ขึ้นไป featuring ด้วยได้ไหม
ค่าตัวหนูไม่มีละ ค่าตัวไม่มีพี่
ไม่มีค่าตัวละ
ใช่ไม่มีค่าตัวค่ะแล้วแต่พี่ๆเลยไม่มีค่าตัวแล้วไม่มีละไม่มีละ
โอเค
มีเซาไซด์ไหมครับพี่เวย์
มีเตาไซนี่
ลาดบุญ
มีสาวสายครับมี
ไงตัวพี่อยู่นี่
2P ด้วยเอา
เอาวันเดียวกับเซาไซด์เลยอยากเจน
มันอยู่2 วันเชื่อพี่
2 วัน
อ๋อมี2 วันแค่นี้แหละใครก็ได้ไปวันไหนก็ได้มีพี่แจ๊ดด้วย
มีพี่แจ๊ดด้วยครับ
ใช่มีพี่แจ๊ดด้วย
ได้
มีบอดี้สแลมด้วยครับ
อุ้ยหนูจะซ้อมให้ดีเลยนะพี่
มี Your Boy ด้วย
พูดจริงนะ
ๆจริงๆ
ล็อกแล้วนะกา
ล็อกแล้วนะ
รล็อกแล้วนะ
เร็วๆ20